คำทำนายดวงชะตาวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม หลังจากที่ดาวประจำตัวของท่านได้เข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดแล้ว วันนี้คือวันแรกที่ท่านจะได้สัมผัสกับผลแห่งความดีงามนั้นอย่างเป็นรูปธรรม เป็นวันที่ปัญญาและคุณธรรมของท่านจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความเคารพนับถือ การงาน ท่านจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ให้รับผิดชอบงานสำคัญ หรืออาจได้รับการทาบทามให้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ความรู้ความสามารถของท่านจะเป็นที่ประจักษ์ การงานมีโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือจากความรู้ที่ท่านมี การลงทุนในระยะยาวจะเริ่มให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ความรัก ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและให้เกียรติซึ่งกันและกัน สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมั่นคงและเปี่ยมด้วยความสุข สุขภาพ สุขภาพแข็งแรง จิตใจผ่องใสเบิกบาน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม การยึดติดกับความสมบูรณ์แบบมากเกินไป อาจทำให้ท่านเครียดโดยไม่จำเป็น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับความสำเร็จในแต่ละก้าว แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การทำบุญที่เกี่ยวกับการให้ความรู้หรือการบริจาคหนังสือ จะเป็นการเสริมบารมีให้ท่านอย่างยิ่ง การวิเคราะห์ดวงชะตาเชิงลึกวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดเด่น ปัญญาและบารมีของท่านจะเปล่งประกายอย่างเต็มที่ พลังของดาวพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งมหาอุด ประกอบกับวันมงคล จะส่งเสริมให้ท่านได้รับการยอมรับนับถือและความสำเร็จ ข้อดี เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งกับการเริ่มต้นโครงการที่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถ หรือการเข้าพบผู้ใหญ่เพื่อขอการสนับสนุน ท่านจะได้รับความเมตตาและความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ข้อด้อย การยึดมั่นในหลักการและความถูกต้องมากเกินไป อาจทำให้ท่านดูเป็นคนไม่ยืดหยุ่นในสายตาของผู้อื่น ข้อเสีย ความคาดหวังในความสมบูรณ์แบบอาจทำให้ท่านกดดันตัวเองและคนรอบข้างโดยไม่จำเป็น ซึ่งอาจบั่นทอนความสุขในความสำเร็จได้ คำแนะนำเพิ่มเติม จงเชื่อมั่นในปัญญาและคุณธรรมของท่าน และเปิดใจรับความสำเร็จที่เข้ามา การแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนจะยิ่งทำให้ท่านเป็นที่รักและเคารพมากขึ้น โชคลาภการเงิน มีโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือจากความรู้ความสามารถของท่านโดยตรง การลงทุนในระยะยาวจะให้ผลตอบแทนที่ดี การเสี่ยงโชค ดวงการเสี่ยงโชคไม่โดดเด่นเท่าโชคที่มาจากการทำงาน แต่หากจะเสี่ยงโชค ควรเลือกเลขที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์หรือผู้มีพระคุณจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่า